สวัสดีค่ะ เมื่อกี้บุญดูรายการสดไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคัด Yugyeom เมื่อกี้คืออินเทอร์เน็ตที่บ้านมันเบลอ คือ Yugyeom มาตอนพายุฝนมาพอดีนะคะ งั้นก็เลยเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ไปอัด teaser กัดแล้วด้วยนะ คาสิโน Oh my god I die ไม่ใช่ลูกแล้วจริงๆ ไม่ใช่น้องด้วย โอ้ดูขามุก เฮ้ยมันดีมาก เฮ้ย โอ้ย โอ้ยอย่าทำหน้าเจ้าเล่ห์อย่างนั้นไม่ผ่านพี่ตายพี่ตาย โอ้ยดู Yugyeom เป็นคนเอวดีมาก นี่ถ้าวันนี้ยุกใส่กางเกงหนังนะ ตายเรียบผมพูดเลย นี่ขนาดนี้ยังตายอ่ะ เอาดิ เฮ้ย โอ้โหโคตรชอบอ่ะ เฮ้ยมันเล่นยากมากนะไอเล่นกับเสื้อเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมันดีมากอ่ะ เฮ้ย create โชว์ได้ดีมาก performance ดีมากๆ เฮ้ย คือแบบทำให้ยุคเด่นออกมาจากแบบทุกคนอะคือแบบมันเจ๋งมาก มันเจ๋งมาก มันเจ๋งมากฉันต้องตายไปแล้ว ทำไมโชว์ดีขนาดนี้ลูก โอ้แบมตื่นเต้นมาก แบมเล่นใหญ่สุดเมื่อกี้ อยากลุกขึ้นเต้นอะ อู้ อู้ คือแบบ ฉลาดแต่งตัวด้วยนะ เพราะว่าแบบ costume แบบทำให้เด่นขึ้นมา คือน้องใส่แบบสีดำแล้วแบบมันเห็น body ชัดมากแล้วแบบมันดีมาก อยู่ดีเพลงก็หายไปไม่เป็นไรเราก็จะ react ต่อไปนะคะ yes อันนี้คือแบบเล่นใหญ่เอง เดี๋ยวเพลงหายอะ เฮ้ยหล่อมากอะ เพลงหายพี่ก็ไม่หวั่นเพราะพี่ดูแล้วเพราะพี่ดูอยู่ คือยังไม่จบใช่ไหม จบแล้ว ดีมาก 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 คือแบบปุ่นบอกแล้วว่า แบบอยากจะเขียนหัวข้อคลิปเลยว่าเป็นการอวยขั้นสุด แต่ก็คือปุ่นพูดแล้วว่า ก็ถ้าไม่ชอบปุ่นจะเป็นแฟนคลับไหมล่ะ ถ้าไม่ชอบปุ่นจะเป็นอากาเซ่ไหมล่ะ ถูกปะแล้วคือแบบปุ่นเห็นยุคมาตั้งแต่สมัยแบบ ตั้งแต่แบบเต้นแรกๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไร คือตั้งแต่เอ เอไม่ใช่ไม่ใช่เอ girl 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 you me คือแบบ อย่างที่บุญบอกไปในคลิป เอ้ย อย่างที่บุญบอกไปก่อนหน้านี้ว่า บุญอยากให้อยู่ บุญอยากดูอะไรที่มันแตกต่างจากเดิม บุญอยากดูอะไรที่ยุคไม่แบบคริสบราวน์ ไม่มาแบบเลื้อยๆเมกันบอย คืออย่างที่บุญอธิบายไม่ถูกว่า บุญติดภาพยุคยังไงอะ แต่ว่าบุญรู้สึกว่าน้องเต้นอย่างนั้นบ่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยดูแบบ performance รวม มันก็มีความเขาเรียกอะไร มีความเป็น Yugyeom คือตรงนั้นนะมันคือความเป็น Yugyeom อะ แต่ว่าบุญเห็นความแตกต่างอะ บุญเห็น performance รวมแล้วมันดีมากอะ แบบ ชมคนคิด performance นะว่าแบบทำไมคือคิดออกมาได้ดี คิดออกมาได้แบบสนุกและตื่นเต้น กราฟมันพุ่งขึ้น อย่างที่บางโชว์ปุ่นดูกราฟแล้วมันคงที่อะ แต่อันเนี้ยกราฟมันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น แล้วน้องดูแบบสนุกกับโชว์น้องแบบ คือเมื่อกี้ตาปุ่นไม่ต้องตาปุ่นไม่ได้มองกล้องนะ คือแบบน้องดูสนุกกับโชว์ ดูมีความสุขกับการได้เต้นอะ คือเนี่ยคือ ปุ่นรู้สึกว่าถ้าใครอะ ถ้า ทำอะไรแล้วมีความสุข ทำอะไรแล้วเป็นตัวเอง ทำอะไรแล้วใส่ตัว ใส่จิตวิญญาณลงไปอะ มันจะออกเป็นอย่างเงี้ย มันจะออกมาแบบเราเข้าถึงว่ามันสนุกจริงๆ ว่าแบบน้องอะมีความสุขกับการได้โชว์จริงๆ เฮ้ย <laughs> คือรัก Yugyeom มาก รักน้องมี่มาก รักมากจริงๆ สามารถพูดอวยได้อีกประมาณแบบ 20 นาที แต่แบบอัดคลิปก็ไม่ควรเกิน 15 นาทีอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ ปุ่นชอบหน้าตาน้องแบบเวลาน้องเล่นอารมณ์กับหน้า น้องเล่นแล้วปุ่นรู้สึกว่าจริง แล้วก็เอาจริงๆปุ่นชอบโชว์ภาพรวมมากเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวยุคเองอะ ไม่ใช่แค่ตัวยุคเอง คือชอบแบบ แดนเซอร์ ชอบแบบ backup ทุกคนเลยอะ ปุ่นรู้สึกว่าแบบ ทุกคนดูสนุก แล้วก็แบบ มันส่งให้น้องดูเด่น มันส่งให้น้องดู มันดีอะ แล้วก็แบมดูเล่นใหญ่มาก แบมเย่เย่เย่ ปุ่นอยากถ้าปุ่นอยู่ตรงนั้นปุ่นก็คงเป็นแบบแบมอะ จริงๆ แล้วก็ ยังไงดีอะ ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ ค่ะ ไปแล้ว อย่าลืมดู teaser ที่ปุ่น react ด้วย ปุ่นไม่แน่ใจว่าปุ่นจะปล่อยอะไรก่อน อะไรตัดเสร็จก่อน ปุ่นก็จะปล่อยก่อนค่ะ บาย ขอบคุณที่ขอบคุณ ขอโทษ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ subscribe เดี๋ยวเจอกันต่อไป บาย